นี่นะครับบังไฟขึ้นฐานนะครับ รุ่นทดสอบดินปืน
ปุรัตเดินเดินลงไปแล้วปุรัตดูบ้างไฟ
เฮ้ย
โอ้ยมันก็จะหัก
ไอ้นั้นพี่เอาไว้ไหนวะ
อ้าว
นี่ไงเจอแล้วโอ้ย มันละเขียวหากันไม่เจอ รับหาง
เอ้ย คือมัดนานเท่าละช่อง
เอาเอาก็ลีลาหน่อยเซโอ้ทำยากๆแล้วเนี่ย
อะงั้นอีกเดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งมาถ่ายไหม
โอ้โห อย่าต่อต่อสายไฟ บอกกล่าวลาเจ้าที่เจ้าฐาน บอกลาแม่นางหน่อยธรณีขอทีมงานน้องออนิวบวกสร้างต้องจงโชคดี ขึ้นสูงๆลงซาทำเวลาได้หลาย
อืม
ๆ
มารอดูกัน
ผีเลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงฐานแล้ว
จะได้เท่าไหร่
เอา
เออเตรียม
เตรียมนะเอานิ้วนับ
สองหนึ่งหนึ่งไป
โอ้ยทีนี่เลยมึง
โอ้อันนี้สูงมาก
ไป ไปลงไป บินไป
โอ้ไปเลย
เดิน
โอ้ย
ระบบคอดี ไป
ยังไม่ตก
โอ้ยทำไมคอยาวจังเลย เผาออกลูกโหยลงเร็วมาก
ลงเร็วมากรีบ
เบรกเบรกโยก ติดเรียบร้อยออนิว เบาดี ดูดนมท่าเดียวเลย โอ้โห
โอ้เออเออเออ
เบาดีเบาดี เห็นครับเห็นครับ
ไปไหนแล้วล่ะ
เห็นอยู่ครับ
โอ้อ๋อลงแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นครับอยู่ตรงนี้ครับ ดูดนมท่าเดียวเลย เบาดีครับ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ นอนดูดนมลงมาท่าเดียว
อ๋อเห็นเลยเห็นแล้ว
โอ้ยระบบเผาไหม้ยังควันบางๆ
โอ้มีควันด้วย
เผาจางๆ ติดลงมาอยู่เรื่อยๆ
ลง
เผาลงมาอยู่เรื่อยๆ
ลงน้ำ
ฝ่าขาวเรื่อยๆ โอ้โห ไฟใหม่ฝ้าเนอะสร้างต้องทำไมเผาลงอย่างนั้น
อันนี้นานมาก
ตุ้ม
ยังยังไม่ถึง
ดูดนมท่าเดียว
ถึงยังไกลแล้ว อีกนิดนึง
เว ทปึ๊บ
บึ้มเรียบร้อย